กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นั้นนะครับเราก็อยู่กันในเกม Brawl Stars นั่นเองนะ วันนี้นะครับผมเรามาเล่นศึกปะทะบอสกันนะครับ บอสมันออกแล้วนะผม พี่นั้นนะครับ วันนี้พี่จะมาเล่นสายแท้งนะครับ นี่ครับโรซ่านะครับ สายแท้งนะครับผมมาเริ่มกันเลย แม็กสามคนนะคะ พี่เชิญคุรามะกับมีรักมานะครับผม บอกเลยว่ายากมากครับเกมนี้
Name, Botany's my game.
แตกหนึ่งสวยไม่สวย มีรักตายง่ายเกิน โอ้ยยังเจ็บเลยทุกคน เอาสิ มาสิ มาเลยครับเฮ้ออะ ตาย เหลือคุณละมาคนเดียวเลยทุกคน โอเคครับ มีรักเกิดแล้ว มีรักเกิดแล้ว พี่ว่านะมีรักตายง่ายแน่เลย มันยิงมาอีกแล้ว นั่นไงว่าละ หนีสิรออะไร หนีสิจ้าอะรออะไร เออช่วยด้วย ช่วยด้วย เมื่อไหร่จะเกิดกันเนี่ยไอ้สองคนเนี่ย เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดคู่เลย ไม่นะ น้องน้องเพนกวิน เอ่อคุรามะเขาใช้เพนกวินนะคะผม โอ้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 จะตายจะตาย ถึงเลือดจะเยอะก็เหอะเฮ้ยมันยิงมาอีกแล้วคุรามะนี้ โอ้มันมันหันมาทางนี้แล้วทุกคน หนีสิโอ โดนโดนหนึ่งโดนหนึ่งนัดไม่เป็นไร อ้าวไม่แล้วมีรักตาย
I rose to the occasion.
แย่แล้วทุกคน เราต้องรอให้มีรักฟื้นก่อนนะครับ เฮ้ยหนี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  เร็วมีรักรีบฟื้นนะ หนี มีรักฟื้นแล้วทุกคน พี่กลางแทงแล้วนะ นี่แน่ต่อยเลยต่อยยับยับ เฮ้ยมันจะยิงแล้วทุกคนอ้อ ยังเจ็บเลยอ่ะ นี่นี่นี่เอาสิเอาสิสักตั้งไหม ไม่มีรักตายอีกแล้วตายง่ายเกิน เปิดแทงไม่ทัน <laughs> พี่เปิดแทงไม่ทันทุกคน น้องกระดิ่งเสกแพนกวินไม่ทัน เร็วมีรักน่าจะใกล้กลับมาแล้วแหละ เนาะทุกคนเนาะนั่นไงกลับมาแล้วครับมีรักเขากลับมาแล้ว พี่ก็กลับมาแล้ว เฮ้ยมันมันมันยิงเลเซอร์นะทุกคน เอาละครับโอ้ยจะตายแล้ว มันยิงเลเซอร์นะพี่เกือบตายอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเออมีตัวอะไรตามหลังพี่มา เป็นลูกน้องของบอสตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าลำบากมากนะครับถ้าเราจะกำจัดบอสได้ช้าเท่าไหร่นะลูกน้องมันก็จะโหดมากนะครับ เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวสีม่วงๆเลยทุกคนนะ บอกเลยว่ามันโหดมาก อุ้ยแย่แล้วคุรามะตาย หนีสิรออะไรครับทุกคน หนีอย่างเดียวเลยครับตอนนี้พี่จะพยายามอยู่ห่างจากบอสให้ได้มากที่สุดนะครับ หนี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 เย่เย่คุรามะเกิดแล้ว โอ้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  มันมาอีกแล้ว เออ เอาล่ะเราต้องรีบจัดการมันอ้อ โอ้โอ้แย่แล้ว แย่แล้วทุกคน พวกมันมาแล้วทุก ทุกคนพวกตอนนี้น่าจะเหลือแค่คุรามะเพียงคนเดียวนะครับเราจะรอดกันไหม สองหนึ่งเกิดแล้วครับ
Me for the win.
เอาดิมาเลยมาเลย กลางแท้งอะครับ โอ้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 จะตายแล้ว โอ้โน มีรักอย่ารับอย่ารับคนเดียวอย่ารับคนเดียว โอเคโอเคได้อยู่ครับตอนนี้ เราเราน่าจะ เฮ้ยเหลือมีรักเพียงคนเดียวเหรอทุกคน เอ้ยไม่ใช่ครับยังเหลือคุรามะอยู่แต่ตอนนี้มีรักเขาได้เดสมอลเล่เป็นที่เรียบร้อย แย่แล้วทุกคนตอนนี้คุรามะเขาดิ้นรนมากเลยทุกคนกับการหนีเนี่ย โอ้โดนเต็มๆอะไรจะแม่นปานนั้น ตายโอ้โห ลูกน้องมันมาเต็มเลยทุกคนกลางแท้ง ที่กลางแท้งให้คุรามะกับเพื่อนคุรามะเขาแล้วนะเอ้ยก็ชื่อมีรักนั่นแหละ จัดการได้แล้วทุกคนในที่สุดนะครับเราเคลียร์ stage ปานกลางได้แล้วนะคะผม ลำบากมากนะครับตอนที่พี่เล่นกับพวกเขาทั้งที่พี่คุยนะตอนนั้นน่ะเดี๋ยวพี่จะเป็นสายคิวนะคะผม เดี๋ยวรอพวกเขาเช็คกันให้เสร็จก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้คือ stage ยากนะครับ พี่ว่านะมันยากมากแน่ๆเลยทุกคน โอเคครับ ยิง โอ้ เฮ้ยทุกคนเขา cooldown เร็วขึ้นน่ะ พี่สังเกตอยู่นะ เขา cooldown เร็วมากเลยทุกคนต่อการยิงอ่ะ ถึงว่าเสียงนี้ stage ยากเฮ้ยหลบ หลบแป๊บ ลูกน้องน่าจะโผล่มาเร็วแน่เลยทุกคน ทุกคนมันตามพี่ แย่หนีสิ เราต้องผัดกันล่อนะทุกคน พี่สามารถฮิวเลือดให้เพื่อนได้นะครับ แล้วก็สามารถฮิวเลือดให้ตัวเองได้ด้วย เฮ้ยทุกคน มันมี skill วิ่งอะทุกคน ทุกคน มันมี skill วิ่ง พี่ฮิวเลือดให้เพื่อนพี่อยู่นะคะเมื่อกี้ มีแรกนี้ มันมี skill วิ่งอะทุกคน มันจะวิ่งอีกแล้ว ทุกคนมันชอบวิ่งอ่ะ เป็นนักออกกำลังกายปะเนี่ย มีรัก เร็วเร็วอุ้ยอุ้ยเกือบตายอะยังไป ยังไปช่วยเขาอีก มีรัก อือ อ๋อโชคดีนะครับ พี่ฮิวให้มีรักทันนะครับ เฮ้ย นี่ไง นี่แน่ นี่ โอเคครับ ตอนนี้นั้นนะครับผม น้อง น้องเพนกวิน ลูกสมุนของเพนกวินคุรามะนะครับ เขากำลังช่วยอยู่ เฮ้ย เฮ้ย มันจะยิงอีกแล้ว คุรามะหนี หนี หนี โอ้ เพนกวินตายแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จัดการลูกน้องของมันก่อนนะครับ โอ้โอ เพื่อนร่วมทีมพ่ายแพ้ ใครพ่ายแพ้ มีรักครับ มีรักพ่ายแพ้ โอ้โห เต็มเต็มเลย หลังเต็มเลย เอ้ย เดี๋ยวตูด คุรามะไม่น่ารอดนั่นน่ะ คุรามะ เรามาช่วยแล้ว โอ้ คุรามะตายครับ แพ้ครับ รอบนี้แพ้ พี่ว่านะ เอ่อ พวกมีรักอะ มีรักอะต้องแทงทุกคนคิดเหมือนกันไหม เขาเปลี่ยน brawler แล้วนะคะผม brawler ก็คือตัวละครนะครับทุกคน ก็ พี่เพิ่งลงคลิปโปเกมอนไปนะครับ อืม ใครอยากดูก็ไปไปดูด้วยนะครับ แล้วถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับผม เออ เฮ้ย เฮ้ย มันจะยิงแล้ว การจะดูนะคะว่าบอสหรือว่าบอสมันจะยิงหรือว่าบอสมันจะทำอะไรนะครับ ถ้าบอสอ่ะมันมีแบบเหมือนเป็นอะไรกลมๆอยู่ตรงกลางแล้วมันหยุดนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ย มันเป็นเหมือนเส้นๆนะครับ แล้วมันหยุดอ่ะ ก็แปลว่าบอสมันกำลังจะยิงลำแสงครับ แต่ว่าถ้าบอสมันยืนอยู่นิ่งๆนานๆนะครับ เท่ากับว่าบอสมันอ่ะ กำลังจะพุ่งตัวครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เอ้ย ไม่ใช่เหรอ จึ๊บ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 นี่เนี่ย โอเคครับ ตอนนี้นะเพื่อนร่วมทีมกลับมาครบแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันมั่ง เฮ้ย มันยิงอีกแล้ว มีรักพี่คิวให้ มีรักเขาเป็นน้อง เขาอายุน้อยกว่านะครับ ผมก็เลยเรียก พี่ก็เลยเรียกเขาว่าพี่นะ เอ้ยน้องน้องน้อง อ๋อ มันพุ่งอีกแล้ว เอาไงฮะ มีปัญหาเหรอบอส มันจะพุ่งอีกแล้ว เอามาใช่เหรอ หุย ลืมดูเลือดเลยทุกคน ไม่ แย่แล้วทุกคน มีรักเขาจะตายแล้วครับ จังหวะนี้ เออ เหลือแต่คูรามะอีกแล้ว โอ้บอสมันใช้ skill พุ่งอ่ะ ลูกน้องเพนกวินคูรามะตายเลย แล้วจะพุ่งมาอะไรตอนนี้ เออ โอเค โอ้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  อย่านะคูรามะ อย่าเพิ่งทอดทิ้งเรา มีรัก อืม เอ่อ ผมพี่ฮิวให้มีรักแล้วนะ เร็ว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  เราต้องรีบจัดการบอส อุ้ย อุ้ยเกือบตาย นี่ระยะพี่กว้างนะครับ พี่ก็เลยยิงได้ไกล มีรักหนี พี่มาช่วยแล้ว ซูเปอร์แมนมาช่วยแล้ว โอ้ หนี มันพุ่งมันพุ่งอ่ะ อ๋อ มีรักตายทุกคน เหลือแต่คุรามะแล้ว เออ โชคดีนะครับ น้องเพนกวินกันให้ทันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นั้น พี่จะ เกิดแล้ว พี่เกิดแล้วนะทุกคนตอนนี้ โอเคครับ เฮ้ย มันพุ่ง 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 มันพุ่งอะทุกคน มีรักฝากช่วยหน่อยนะ มีรักระวัง อ่ะ ผมฮิวให้มี พี่ฮิวให้มีรักแล้วนะ มีรักเกือบตายทุกคน โอ้ คุณลำช่วยด้วย เป็ดน้อย อ๋อ อ๋อช่วยคุรามะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยคุรามะก่อนนะครับ เอ้ยเออหนีหนี ปุ้มโอเคครับตายคู่ครับ ฮิวให้คุรามะนะครับผม ยิงทำไมเนี่ยฮะ มีรักไม่นะครับทุกคนมีรักเขาได้เสียสละตัวเองไปแล้ว แย่แล้วแล้วพี่ก็โดนไล่ด้วย ช่วยด้วยคุรามะ อือเกือบตายอ่ะ อย่าตาย เออจะตายแล้วทุกคน พี่จะตายแล้วโอเคพี่รอดอยู่พี่รอดอยู่ <gasps> เลือดเหลือนิดเดียวเองอะทุกคนเอาไงดีอะ เฮ้ยมันมาอีกแล้วทุกคนถ้ามันตีพี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ไม่ไม่เฮ้ยโชคดีนะครับเนี่ยพี่ที่พี่ฮิวทันเนี่ย อ้าไม่เออหนีหนีพี่ต้องหนีแล้วทุกคน ไม่ อ้าวเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้มือพี่มันค้างอะ โหเสียดายอะทุกคน อืมเสียดายจริงๆค่ะเสียดายมากเลย อีกนิดเดียวเองครับคุรามะเขาน่าจะกดผิดนะ เดี๋ยวคุรามะเขาก็เสร็จแล้วครับ รู้งี้น่าจะปิดปิดไลน์นะ ถ้ามีไลน์ใครเข้ามาไม่ต้องสนใจนะครับ โอเค อะไรเอ่ยนี่ บั๊กเปล่า ไม่บั๊กนะ เอางี้ละกันนะคะผมคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ